สวัสดีครับ ก็ห่างหายกันไปนานนะครับ ผมจิวเอง อ่าวันเนี้ยผมจะมี trick ใหม่ที่จะนำเสนอนะครับที่จริงไม่ใช่ trick ใหม่หรอก ก็อ่ามันเรียกว่าส่วนเสริม ส่วนขยาย หรือเราจะเรียกว่า extension ก็ได้นะครับ ปกติแล้วเนี่ย extension เนี่ยอ่าเราจะคุ้นเคยกับการที่เราเวลาเราใช้เบราว์เซอร์ในบน Windows พี ซี หรือว่าจะบน Mac โอ เอส ก็ตามนะครับ ส่วนขยายเนี่ยก็จะช่วยอำนวยความสะดวกให้เวลาที่เราใช้เว็บเบราว์เซอร์เนี่ย ทำอะไรต่างๆ ช่วยดาวน์โหลด หรือว่าช่วยบล็อกโฆษณาอะไรพวกนี้บางคนอาจจะเคยใช้มาบ้างแล้ว ทีนี้เนี่ยผมจะมานำเสนอ ส่วนขยายหรือ extension เนี่ยบน Safari ใน iPhone ครับ ก็อันนี้เป็นหนึ่งส่วนขยายที่ผมจะนำเสนอในคลิปนี้นะฮะ ก็ก่อนอื่นเลยเนี่ย เราไปที่ App Store ก่อนนะครับ ไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันแอปพลิเคชันหนึ่ง ซึ่งแอปพลิเคชันเนี่ยก็คือ Microsoft Translator นั่นเองครับ ก็พิมพ์เลยนะครับ Microsoft Translator ตัวนี้ ตัวที่เป็นสัญลักษณ์สีเขียวๆตัวนี้นะครับ ก็ให้ทุกคนเนี่ยทำการดาวน์โหลดมาเลย ทีนี้พอหลังจากดาวน์โหลดแล้วเนี่ย ติดตั้งเสร็จแล้วให้เราเปิดแอปพลิเคชันขึ้นมาเลยนะครับ ก็ แอปพลิเคชันเนี่ยจะหน้าตา แบบนี้ เมื่อเข้ามาหน้าแรกเนี่ยในครั้งแรกเนี่ยมันอาจจะถามเรื่องการแจ้งเตือนต่างๆ หรือว่าการเปิดปิดใช้ไมโครโฟนนะครับ ก็ให้ทุกท่านเนี่ยกดอนุญาตเพื่อเปิดใช้ไปได้เลย ทีนี้ ตามปกติแล้วเวลาที่เราจะใช้ตัวแอปพลิเคชันเนี่ยในการช่วยแปลภาษาต่างๆตามชื่อของแอปมันเนี่ยเราสามารถกด ที่ไมโครโฟนค้างเพื่อพูด แล้วก็ให้มันแปลภาษาได้นะครับ โดยที่อย่างหน้าเนี่ยเรากดเข้ามารูปไมโครโฟนนะครับ เรา tap mic to talk ก็คือให้แตะที่รูปไมค์เพื่อพูดนั่นเองครับ ภาษาที่ต้องการเนี่ยอย่างเช่นผมจะเปลี่ยนจากภาษาไทย แล้วก็ แตะที่มุมซ้ายล่างนะครับ ที่ตัวภาษาต้นฉบับเสร็จแล้ว ที่มุมขวาล่าง ผมจะเลือกเป็นภาษาอังกฤษที่จะยกตัวอย่างนะครับ ผมจะแตะแล้วก็พูดคำว่า สวัสดี
Here I come.
นี้ ก็จะสังเกตว่ามันก็จะแบบนี้นะครับ มันก็จะไม่ค่อยตรงสักทีเดียว ถ้าในกรณีที่เราอยาก จะแก้ไขหรือเปลี่ยนภาษาหรือลองใหม่อีกครั้งก็ให้ลองดูนะครับ สวัสดี วันนี้อากาศเป็นยังไงบ้าง
Hello, how's the weather today?
อ่า รอบเนี้ยมันจะสามารถแปลได้ตรงกับที่เราต้องการนะครับ ก็ Hello how the weather today อ่า อันนี้ก็คือเป็นคำแปลที่เป็นภาษาอังกฤษจากภาษาไทยที่ผมพิมพ์เข้าไปนั่นเอง ทีนี้กดโค้ดไปได้เลยนะครับ ถ้าเราไม่อยากพูด เราอาจจะใช้ตัวแป้นพิมพ์เนี่ยเพื่อพิมพ์เลยทันทีก็ได้นะครับ ก็ อยากจะใช้คำว่า ไก่กับไข่ ไปครับ ภาษาอังกฤษก็จะพิมพ์มาให้เรานะครับว่า chicken with egg นั่นเอง ทีนี้อันนี้ก็เป็นการใช้งานของตัวแอปพลิเคชันเนี่ยที่ค่อนข้างง่ายให้เราเนี่ยฝึกใช้กันเองได้เลยนะครับ อย่างรูปกล้องถ่ายรูปเนี่ยก็คือให้เราสามารถถ่ายถ่ายคำศัพท์ที่เราต้องการ เพื่อที่จะให้มันแปลภาษาให้เรานั่นเอง ทีนี้ในส่วนของ ส่วนขยายหรือ extension บน Safari เนี่ยเราต้องปรับแต่งเพิ่มเติมในตัวแอปนะครับ โดยการที่เราเข้าไปที่ตั้งค่าของตัวแอปนี้นะครับ ที่มุมขวาล่างจะเห็นเป็นรูปฟันเฟือง เลื่อนไปเลยนะครับ ในกรณีของผมเนี่ย ใช้ตัวเครื่องเมนูภาษาอังกฤษ เมนูในนี้ก็จะเป็นภาษาอังกฤษไปด้วยนะครับ ทีนี้ให้ทุกท่านเนี่ยเลื่อนลงมา ตรงที่ คำว่า Safari Translation Language หรือถ้าเกิดเป็นเมนูไทยเนี่ยไม่แน่ใจว่าแปลว่าอะไรนะครับ อาจจะเป็นการเปลี่ยนส่วนขยายสำหรับ Safari หรือว่าตั้งค่าการแปลภาษาสำหรับ Safari อะไรประมาณนี้ ให้ทุกท่านลองเลื่อนมาดูนะครับ ทีนี้กดเข้าไปเลยครับ มันก็จะให้เราเลือก Safari Extension เนี่ยหรือส่วนขยายเนี่ยว่าเราอยากจะ ใช้ส่วนขยายเนี่ยแปลเป็นภาษาอะไรเวลาที่เราเปิด Safari นะครับบางท่านอาจจะอ่านภาษาอื่นไม่ได้เลย หรือภาษาอังกฤษไม่ได้เลย เราก็เลื่อนลงมาหาภาษาไทยนะครับ เมนูไทยก็จะเขียนว่าภาษาไทยชัดเจน ให้เราติ๊กถูกทีนึงแต่ในกรณีผมเนี่ย ผมพอจะ อ่านภาษาอังกฤษได้ ทีนี้ผมก็เลยอยากจะให้ Safari เนี่ย ใช้ส่วนขยายเป็น อ่า extension ภาษาอังกฤษเหมือนเดิม เพราะว่า เวลาที่ผมเข้าเว็บไซต์ ของประเทศจีน เพื่อค้นหาสินค้าหรืออ่าประเทศญี่ปุ่นเพื่อค้นหาสินค้าเนี่ยอ่าอ่านไม่ออกอ่าก็เรียนกันตามตรงว่าอ่านไม่ออกเพราะว่าไม่ได้เรียนภาษาเหล่านี้มา ทีนี้ในเมื่ออ่านภาษาอังกฤษออกเนี่ยผมก็เลยอยากจะให้มันแปลหน้าเว็บไซต์เนี่ยเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปลองใช้กันดูเลย ผมก็จะไปที่ Safari นะครับ ในกรณีของผมเนี่ยผมจะยกตัวอย่างเว็บ เต๋าเบา ไม่แน่ใจว่าออกเสียงยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะกดเข้าเว็บไซต์นี้ไปเลย ซึ่งเป็นเว็บไซต์ชื่อดังของจีน อาจจะเป็นเว็บไซต์ขายสินค้า ก็คล้ายๆกับเว็บ Shopee หรือเว็บ Lazada ของประเทศไทยนั่นเองนะครับ อ่า ก็จะสังเกตเห็นแน่ว่าในนี้จะมีแต่ภาษาจีนแล้วก็มีสินค้ามากมายเลย แต่ผมเนี่ยไม่รู้ว่าสินค้าเหล่านั้นนะมันเรียกว่าอะไร มันอ่านว่าอะไรนะครับ ผมก็จะทำการให้ตัว extension ของแอป Microsoft Translator เนี่ยแปลแปลทางหน้าเว็บไซต์นะครับ โดยการกดที่สัญลักษณ์แชร์ด้านล่างตรงกลาง เสร็จแล้วให้เลื่อนขึ้นไปด้านบนครับ ลองทำพร้อมกันแบบช้าๆก็ได้นะครับ จะเห็นคำว่า translator ปรากฏเข้ามานะครับ ผมก็จะแตะตรงนี้ครั้งหนึ่ง มันจะทำการแปลภาษาของเว็บไซต์เว็บไซต์นี้นะฮะ ให้กลายเป็นภาษาอังกฤษ ไม่ว่าเว็บไซต์เนี่ยจะเป็นภาษาอื่นหรือภาษาใดก็ตามที่ไม่ใช่ภาษาอังกฤษ ไม่ว่าจะเป็นภาษาอินโดนีเซียหรือ ภาษาที่ไม่มีในบ้านเรา ภาษาเกาหลี ตัวหนังสือเกาหลี ภาษาญี่ปุ่น ภาษาจีนได้หมดเลยนะครับ ก็ที่ผมแนะนำว่าให้มันแปลเป็นภาษาอังกฤษเนี่ย เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณ ไปตั้งค่าให้มันแปลเป็นภาษาไทยเนี่ย ถ้าที่ผมทดลองใช้ด้วยเนี่ย ส่วนใหญ่จะแปลค่อนข้างเพี้ยนนะครับ หรือแม้แต่เว็บไซต์ภาษาอังกฤษ อย่างเช่นเว็บไซต์ Apple ก็ตาม ถ้าเกิดว่าเรากดให้มันแปลเป็นภาษาภาษาไทยเนี่ย มันก็จะแปลให้คำศัพท์ที่ค่อนข้างจะเพี้ยนไม่สมบูรณ์นะครับ ก็ยังไงเนี่ยคิดว่าทุกท่านเนี่ย คงจะมีพื้นฐานภาษาอังกฤษก็ใช้เป็นภาษาอังกฤษดีกว่าสำหรับเอาไว้ใช้ประโยชน์เวลาที่เปิดเว็บไซต์อย่างภาษาที่ไม่ใช่ภาษาที่เราได้ร่ำเรียนมานะครับนะครับ อ่า ทีนี้ก็อย่างที่เห็นตัวอย่างเนี่ยผมก็จะรู้แล้วว่าอ่ากางเกงที่เห็นเนี่ยเป็นกางเกงยีนนะหรือว่าด้านข้างที่เป็นรองเท้า เราก็กดเข้าไปอ่าทีนี้กดเข้ามาเจอภาษาจีนอีกแล้วเหมือนเดิมนะครับ ก็ให้เรากดแปลทางหน้าเว็บไซต์ อาจจะดูมีขั้นตอนหน่อยแต่จริงๆแล้วมันช่วยอำนวยความสะดวกเรามากเลยนะครับ เราสามารถจะพอที่จะแปลคำอธิบายหรือว่าชื่อของตัวสินค้าได้ถูกต้องเผื่อที่ท่านใดที่จะสนใจสั่งสินค้าจากเว็บไซต์ต่างประเทศพวกนี้ก็จะได้เอานำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างดีขึ้นนะครับ อ่าก็จบกันไปแล้วนะครับ คลิปนี้คลิปสั้นๆสำหรับ extension ของ Safari คลิปแรกอ่าจริงๆแล้วมีอีกหลาย extension เลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเอากลับมานำเสนอในคลิปต่อไปนะครับ ก็ยังไงถ้าชอบก็กดไลค์แล้วก็กดติดตามผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ